พูดอะ จับตาดูให้ดี อย่าให้คลาดสายตา โอ้โห <laughs> ตีลังกาทวนเลย <laughs>
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาละจับตาดูเด็กน้อยไว้ให้ดีนะคะ ว่ากะละมังจะพาปีนตอนใด <laughs> พูดอะพูดอะ จับตาดูให้ดี อย่าให้คลาดสายตา โอ้โห <laughs> ตีลังกาทวนเลย <laughs> เออ เอา เอาลุกขึ้น ฮึบ โอ้ลุกฮึบ เออ ลุกบ่ได้วะ อืม แม่เพิ่นก็เป็นห่วงย่านลูกลุกบ่ได้ เออ ถูไถถูไถเกียกเอาเออมันสิได้ดำดีๆเล่นขี้ตม อื้อหือมอมแมมเลย ผู้ใดล่ะสิกล้าจับกล้ากอดบัดนี้มอมแมมปันนี้ อืม อือหือ เฮ้ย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 แม่เรียกแม่เรียกแม่เรียกเฮ้ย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 เฮ็ดหยังเขา อืม เล่นอยู่น้ำพีดีๆจังไดจังแลนมาหอดพี่ หืม ใส่ล่ะเออเออเออ เอาเอา ได้ของเล่นใหม่แล้วบัดนี้เอา อืม อืม ได้ของเล่นใหม่แล้วค่ะ เด็กก็ขวดน้ำ เปิดอ่ะยิบได้เสยฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะเอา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 เข้าปากแล้วพ่อใหญ่แซม ปุ่นแล่นไปหาแม่เลย เอา ได้ขวดน้ำคาบใส่ปากแล่นมาหาแม่เสย หมุนฝาออกได้บ่เอาเฮ็ดเป็นคือแม่ตายบ่เอา เอาหมุน หมุนเบิ้ง หมุนเบิ้ง กลับปากกปากจะรออยู่ <laughs> อุ้ยเด็กดื้อ เด็กแสบ
เอาไปยังกวดน้ำ
<laughs>
กินน้ำ
อยากดูดขวดแล้ววะ อยากเป็นเด็กติดขวดบ่หืม อืมโนพุ่น พุ่นอ่ะอืมอืม
จะลุกกับข้าว
อืมเจ้ ตามไปตามไป ตามไปเอาของหนูมา เอาของหนูมา เอาของหนูมา พุ่น
เอ้ยเมื่อกี้ยังพอจะมีขยะ
<laughs>
หายแล้วบ๊อบบี้
เด็กหน่อยป่วน เด็กหน่อยป่วนเอาเอาเอาแง่แง่ยังแต่สิแง่ไปอยู่ มันเข่าบ่ได้ละสิแง่ไปหยังนั่น พูดไปเล่นกับพี่กาแฟ ไปเนี่ยอุ๊ยแล่นผ่านเสย ติ้วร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 ิ้วไปฟ้องเมก่อน พุ่นเออพุ่นน่ะหิว สัมพ่อมาหากวดน้ำใส่ปากตัวหิว เฮ้ยเนาะเด็กเอ้ยเด็กหน่อยเอ้ย เล่นไปเล่นมากกับเมื่อยหิว งามได้แป๊บเดียว <laughs> เอิดอ่ะเอิดอ่ะ แม่กับพ่อแม่ได้บัดนี้ เอ้
จ้ากันตายจ้ากันสวยเสียงเลย
ย อ่ะ
นี่เด้จ้าเป็นบน
โอ้โหนั่นดิจ้าเป็นอยู่
จ้ากัน
จ้าเป็นอยู่ ฟอนกอดข้อ หนูจะขี่เกียร์พ่อไม่ได้นะเอ้ยฝุ่นฝุ่นฝุ่น อือ พุ่นเป็นเล่มกินหญ้าพุ่น
มามาจะติดน้ำลูก
ดูดูตัวเล็กดิเอาขา ปันเพื่อได้กินหญ้าได้นี่ พี่เพื่อจะไปเดินด้วยไหมล่ะ หรือว่ากลัวมันค่ำ
ใช่ค่ะกลัวมันค่ำอ่ะเพราะว่า
อืม
อันนี้เดี๋ยววาดต่อใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยววาดต่อไหมคะ อ๋อโอเคได้ งั้นเดี๋ยวเปิ้ลรอค่ะ
อะไรก็ได้เดี๋ยวเรียน
จะไปด้วยไหมหรือหรือจะ
นานไหมคะหรือเปิ้ลรอเอาวันนี้
รอไงเขาวาดตัวนี้เสร็จถึงจะได้วาดให้
อ๋อ
โอ้บ่ไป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 
เอาเอามาอ๋อด้วย อ๋อด้วยเหรออ๋อด้วย
ด้วยนะไปต้อนรับด้วย <laughs> เอออยากไปไงอยากไปไง
อ๋อด้วยเหรอ อ๋อ
อยากไปไง ลบรถพ้นก้อนลูกรถพ้นจะออกเออ
แล้วก็อยากใส่อันนี้ไว้อะค่ะ
น่ะ นอนเกียร์ เอาได้ค่ะ หืม แสบหญ้าค่ะ แม่ก็กินหญ้าไปสิหนูก็จะนอนเล่น
การขึ้นไปก่อนไหม
อย่าขึ้นขอนไม้เด้อลูกยันตะปู เอ๊ะ เอ้ยม่อมขนาดนี้ผู้ใดสิไปจับได้ไผสิไปกอด
ถอยขึ้นไหมยันไม่เป็นตะปูมันมา เอ๊ะถอย เฮ้ยไม่ได้
แสบอยู่แสบอยู่
แบบอยู่จะได้คนหน่อยถอยหลังขึ้นไหมยันตะปู
หุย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 อาซาโบ <laughs> อาซาโบ ต้นบักยมเด้อบัดนี้ ต้นมะยมหน้าบ้านอ่า ของเฮาปลูกไว้ตัวกินโลด น้อยๆก็กินเป็นบ่ ผลเป็นเก่าแต่เด้ยืนกินน้ำแม่เซย <laughs> ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ไปบ่ไปบ่ไป <laughs> บ่ไป <laughs> ไปแล้ว ตุยนุยตุยนุยตุยนุย เห็นแต่ตูดไปแล้วไปแล้ว เอาเอาแวอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ตัวป่วนเอ้ย ไปแล้ว บอกให้ถอยกับถอยหน่อยๆก็ได้ มาแล้วจ้าไปเดินมาแล้ว ฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยอีหยังข้างหลังวะเฮ้ย เฮ้ยอีหยังข้างข้างหลังวะ เฮ้ย อีหลาไปเดินหอดใสมานี่แม่บ่ได้ไปน้ำ อืมว่าจะพาเอ่อพี่ปุ้ยไปด้วยนะคะแต่ว่า กลัวว่าจะค่ำ ก็เลยไม่ได้พาไป แต่ที่ไหนได้หนูน้อยมาแล้วพี่ปุ้ยยังไม่ได้ไปเลย รอพี่อรไทยวาดรูปให้อยู่เอาดึงออกใต้เออดึงออกให้ลูกว่ะ รอพี่อรไทยวาดรูปให้อยู่ พี่ปุ้ยมาคนเดียวนะคะแล้วก็รีบด้วยอ่า อ้าย ง่วงนอนดิ พุ่นตาเจิบเจิบเด้มื้อนี้บ่ได้นอนเด้ สิหลับง่ายบ่ เพิ่มพลังว่ะ เพิ่มพลังก่อน <laughs> ยังมันข้างหลังวะยังมันข้างหลังวะ <laughs> ดึงเล่นได้บ่นี่ดึงเล่นได้บ่นี่ อืมอืม นั่นนั่น มีการแย่งไว้อีกเอา เขาเต้าบัดนี้ มัมมัมเอ้ย อุ้ยอุ้ยไปดึงของเขาเล่น ไปดึงของเขาเฮ็ดหยัง อุ้ย โอ้ข้างนี้มันบ่มีน้ำ โอ้เปลี่ยนข้างไหม เต อย่าเด็กหน่อยแม่ ไปดึงของแม่เล่นเสยพุ่น ฉลาดเปลี่ยนข้าง ไปกินอยู่ฝั่งโน้นแล้ว เพิ่มพลังเพิ่มพลัง เดินมาเหนื่อยหนูขอเพิ่มพลังอ่า หมับ อืม ดูดูราวราวที่ท้องนะคะ สังเกต ราวไต่ท้อง ทวน กินเยอะๆ จะได้โตเร็วๆ เด็กน้อย มัมมัม อร่อยจุงเบย เดินมาเหนื่อยๆหนูก็ต้องเพิ่มพลังจ้า อืม ว้าย เล่นดินเนี่ยยังลูกกินนมอยู่มึงเข่าตามแม่มามามับอยู่นั่น มาเร็ว มาเร็ว เอาเอาเอา ว่าแม่นสิกินนมไล่หนาพิสดารเด้นี่พิสดารก็มูเลยเด้นี่คันกินไล่หนานี่ยืนกินไล่หนานี่ ดูเด้อเสียงดูดไหม จบจบเลย หัวอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วจะไปใส่บัดนี้ มันจะไปไหนล่ะ โอ้ โอ้สั่นกระดิ่ง <laughs> อะดัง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 อะดัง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  เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่สำหรับคลิปนี้บายบายจากกันใจสวยกันเร็วเสียง เออ